สวัสดีครับผม วันนี้พามาชมข้าวโพดกลางคืนนะครับนี่ มาบอกวิธีนะครับ พามาแก้ปัญหา หลังจากที่ปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดได้บ่กี่มื้อนะครับนี่ ปลูกตอนเช้านะครับ ตอนยามแลงนะครับ ฝนตกมาใส่นะครับ หรือว่าปลูกได้ประมาณมื้อหนึ่งคืนหนึ่งนะครับ ฝนมันตกมาใส่นะครับ มันเฮ็ดให้ข้าวโพดขึ้นบ่ได้นะครับ เพราะว่าหยัง ข้างล่างมันซุ่มนะครับ แต่ว่าหน้าดินมันแห้งนะครับ หน้าดินมันแห้งครับ มันสิเป็นลักษณะนี้ เวลาเราเอามือกดลงครับ มันเป็นเปาะๆนะครับนี่ ซุ่มด้านใต้นะครับ แต่ว่าพวกดินแถวนี้มันแห้งนะครับนี่ มันแห้ง เวลาเอามือมาข่มลงมันจะแตกปะแปะปะแปะนะครับ ข้าวโพดมันขึ้นบ่ได้เพราะว่าหยัง มันทั้งหน้าดินมันแห้งครับ แต่ว่าทั้งช่วงข้างล่างมันซุ่มครับ พอดีมันงอกขึ้นมา มันดันดินบ่ได้นะครับ บัดนี้มันจะขดอยู่ใต้ดินนี่นะครับ ยอดของเขามันจะขดอยู่ใต้ดิน มันอยู่ช่วง มันมีอยู่หลายอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงที่แม่บ้านขวดเบิ่งนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้เบิ่งนะครับ มันจะม้วนอยู่ข้างล่างเลยนะครับ มันบ่ขึ้นมา มื้อนี้ผมเลยพามาแก้ปัญหาตัวนั้นนะครับ ก็คือมาเปิดน้ำใส่นะครับนี่ เดินสายน้ำเปิดใส่ให้ดินมันซุ่มนะครับ ครับ ให้หน้าดินมันซุ่ม ถ้าหน้าดินมันซุ่มมันจะแทงขึ้นมาได้นะครับ ลดการที่มันม้วนยอดอยู่ใต้ดินนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนั้น คือถ้าปลูกแล้วใหม่ๆนะครับ ประมาณมื้อหนึ่งคืนหนึ่งนะครับ ช่วงที่ข้าวโพดมันแทงหน่อขึ้นมานะครับ บาดนี้ฝนตกมาใส่ แล้วก็เซาตกเลย แดดนะครับ บาดนี้มา มันเฮ็ดให้หน้าดินแห้งนะครับ บาดนี้ข้าวโพดมันสิขึ้นบ่ได้นะครับ ก็ต้องเปิดน้ำให้นะครับ ถ้าสายน้ำพุ่งนี่มันจะดีนะครับ เพราะว่าหยัง เขาจะแค่เฮ็ดให้เป็นละอองนะครับ ซุ่มตามที่เราต้องการได้นะครับ แต่ถ้าสปริงเกอร์ก็ต้องใช้ความพยายามแหน่นะครับ เพราะว่าการเหวี่ยงหัวของสปริงเกอร์นะครับ น้ำมันจะออกแรงอยู่ที่ปลายสปริงเกอร์นะครับ เพราะว่ามันจะยิงไกลไป น้ำมันจะออกแรงไปรวมอยู่จุดปลายนะครับ จุดปลายน้ำที่มันตกลง แต่ช่วงกลางๆ มันสิเป็นแค่ละอองนะครับ มันบ่ค่อยดีปานใด ก็ต้องตั้งดู๋ๆเอานะครับ เพื่อปรับสภาพให้หน้าดินมันซุ่มนะครับ ถ้าซั้นมันจะ บ่เกิดนะครับ ได้ปลูกใหม่ นี่ตามที่ผมเบิ่งนะครับ ย้านมันได้ปลูกใหม่นะครับ ความงอกมันก็มีแหน่ เดี๋ยวให้ชมตัวที่ครับ ประมาณ มันก็งอกบ่เต็มที่ปานใดนะครับ นะครับ ความงอกเขาก็อยู่ประมาณ น่าจะ 70 เปอร์เซ็นต์นะครับ 70 เปอร์เซ็นต์ที่มันงอกนะครับ เขียวๆ นั่นนะครับ ก็เลยต้องมาเปิดน้ำเพื่อให้มันเป็นละอองนะครับ ให้มันชุ่มนำนะครับ ถ้าดินมันชุ่ม ครับ มันเปิดมาเลย มันชุ่มลงลึกนะครับนี่ ถ้ามันชุ่มลักษณะนี้ หน่อเขามันจะแทงขึ้นมาได้นะครับ มื้อนี้ก็มาบอกวิธีแก้นะครับ เพราะว่าคิดว่าถ้าฝนตกแล้วมันแห้งเลย บ่ตกมาอีกนะครับ หน้าดินแห้งแบบนี้ 100 คน อาจจะได้แก้อยู่เป็น 80 คนนะครับ ได้ปลูกใหม่นะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเกิดบ่ดีนะครับ มันเกิดบ่ดี ได้แค่ 60 เปอร์เซ็นต์ 60 เปอร์เซ็นต์ก็หดน้ำให้ปุ๋ยคือเก่านะครับ ก็ต้องยอมลุบทุนไปเมล็ดพันธุ์นะครับ ปลูกพื้นที่เท่าใดก็คือต้องยอมลุบทุนไปนะครับ ก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับ เพราะว่าผลผลิตที่ได้ถ้ามันเกิดมาดีนะครับ มันก็ได้เต็ม 100 เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มื้อนี้พามาบอกวิธีแก้นะครับ บอกวิธีแก้ไขนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ตัวนี้ตอนนี้เอาซัมเมอร์ ใส่ซัมเมอร์นะครับ เดี๋ยวช่วงที่ผมต่อรถไถนานะครับ แล้วก็ตอนกลางวัน เดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม